คลิปนี้นะครับมีรถมือสองสุดคุ้มมาแนะนำครับผม Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather Sedan ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับผมรถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับผมนะพร้อมข้อเสนอพิเศษนะครับห้ามพลาดเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่สนุกนะฮะห้ามกดข้ามเด็ดขาดนะครับอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ที่ต้องรู้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถยนต์มือสองคุณภาพดีมาแนะนำนะครับแล้วก็มารีวิวให้ชมกันนะครับผมสำหรับคันนี้คือ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather Sedan นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวนะฮะรถยนต์คันนี้ที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับคนที่มองหาความประหยัดดีไซน์สวยนะครับหรูในราคาสุดคุ้มเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผมใครที่กำลังมองหารถมือสองดีๆนะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดนะรถคันนี้พร้อมกันเลยครับ สำหรับรถคันนี้นะผ่านการใช้งานมาเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะถือว่าวิ่งน้อยมากครับผมนะมาพร้อมกับดีไซน์สีขาวสุดคลาสสิกนะที่ดูสะอาดตาแล้วก็เหมาะกับทุกโอกาสนะครับผมตัวรถเป็นทรงซีดานนะขนาดกำลังดีนะใช้งานในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดก็สบายเลยนะครับผมไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่สว่างใสแน่นอนนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับผม สไตล์ Mazda เลยนะครับผมดีไซน์โคโดนะครับผมนี่สไตล์สปอร์ตนะครับให้ความหรูหราแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะสำหรับตัว Mazda เลยนะครับไฟหน้าทั้งสองฝั่งสวยใสสมบูรณ์นะครับผมสีบ้างเดิมนะฮะไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีมานะฮะใสๆแบบนี้เลยนะเส้นสายต่างๆยังคมยังสวยอยู่เลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับนี่ครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะเส้นสายต่างๆ body เดิมๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆเลยนะครับผมสะอาดตาแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะฮะขนาด สิบห้า นิ้วนะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะฮะผมยางที่ติดรถเป็นของดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ผมเช็คแล้ว เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะตัวนี้ได้กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับผมติดฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับผมมือจับนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งเบ้ารองกันรอยมาให้แบบนี้นะครับกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับมาเดี๋ยวพาเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะครับผม อ่ะนี่ครับสำหรับภายในนะ นะครับมาดูกันนะภายในเนี่ย Mazda สองรุ่นเนี้ย อ่าซึ่งโดดเด่นด้วยเป็นเบาะหนังนะครับสีดำทรงสปอร์ตทั้งคันเลยนะครับผมนี่ครับวัสดุภายในเนี่ยคุณภาพดีมากนะฮะให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผมนี่สวยมากนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม คอนโซลด้านหน้าก็นะดูสวยหรูพรีเมียมแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ cruise control ให้ด้วยนะครับผมรับสายวางสายได้ด้วยพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนะฮะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผมสำหรับคันนี้จะได้ในส่วนของตัวเกียร์แบบ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับที่พวงมาลัยได้เลยนะปุ่ม Push Start อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้แสดงขึ้นมานะครับผมนี่อ่าสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นตัวเลขไมล์นะเวลาวิ่งแบบเหมือนอารมณ์แบบรถสปอร์ตเลยนะครับผม มันจะมีเลขไมล์ขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่ครับ หน้าจอเรือนไมล์นะตอนนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ก็จะได้จอกลางแบบนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยนะชัดเจนมากๆนะมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้ด้วยนะครับผมใช้งานง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับผมคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ใช้วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีเลยนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำนะครับผมดูสวยหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆนะครับช่องแอร์เป็นแบบกลมแบบนี้ดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแอร์อนาล็อกนะฮะแต่ว่าปรับออโต้ได้นะครับหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้ สามารถใช้เป็นแบบ manual ได้นะครับตรงนี้เราปัดเข้าหาตัวนะฮะสามารถบวกลบได้แล้วก็ของเขายังมีโหมดสปอร์ตให้ได้ใช้งานนะครับก็ทำให้ตัวรถเครื่องยนต์กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับผมตรงนี้ปรับในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงนะครับนะเดี๋ยวผมจะหมุนซ้ายหมุนขวาให้ดูนี่ครับ สังเกตนะมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้นะถือว่าสะดวกมากนะครับก็คือเวลาขับรถมือเดียวแล้วก็เอามาหมุนตรงนี้นะครับไม่ต้องไปหาจิ้มตรงจอนะครับผมนะ มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างตัวรถ นะครับสังเกตตัวน็อตด้านแก้มนะไม่มีรอยแกะ สปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบแบบนี้นะฮะนี่ นี่แบบนี้เลยนะครับผมสวยมากนะครับบอดี้เดิมนะครับประตูไม่แกะทำสีแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนุกสนิมใดๆนะครับ แผงประตูเดิมนะครับสภาพสวยไม่มีช้ำตรงนี้เขาใช้วัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีเลยนะดูสวยหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากนะครับผมกระจกไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยตรงนี้ใช้วัสดุเหมือนเหมือนเป็นแบบลักษณะกำมะหยี่นะก็ดูพรีเมียมไปในตัวเลยนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆสวยงามไม่มีช้ำ นะครับประตูเดิมๆนะฮะอาร์คเดิมอันนี้คือเดิมเลยนะครับผมไม่เคยแกะซ่อมหรือว่านำมาทำทรงทำสีนะครับตรงนี้เป็น scuff plate นะฮะเป็นแบบลาย Kevlar แบบนี้นะครับ ซอกประตูน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับสติกเกอร์เดิมนะฮะนี่ครับเดิมเลยนะครับไม่มีรอยแกะนะครับผมนี่ครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเช็คโครงสร้างตัวรถนะอย่างละเอียดนะครับเหมือนพาทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับใครสนใจนะฮะ Mazda สองนะสวยหรูดูสปอร์ตประหยัดน้ำมันใช้ในเมืองคล่องตัวเดินทางไกลได้นะครับมาดูรายละเอียดในคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนนะครับแล้วก็รายงานตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะ ชิ้นงานเดียวกับตัวเบาะด้านหน้าเลยนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ในส่วนของเพดานตัวรถนะสะอาดสะอ้านแบบนี้ clean ๆเลยนะครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ให้ กวนใจแน่นอนนะ โอเค ซอกประตูเดิมนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนี่แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีแกะซ่อมนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยครับผม นะครับอันนี้เดิมเลยนะครับวัสดุบุนุ่มอย่างดีนะฮะไม่มีช้ำด้วยนะครับผม มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับผมแล้วก็ยังมีกล้องท้ายกล้องถอยให้อีกนะ ถือว่าเรื่องระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะช่วยถอยจอดได้ดีมากๆนะครับผมมีทั้งกล้องถอยมีทั้งเซ็นเซอร์ให้นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งนะครับ ตัวท่อแต่งแบบนี้มาให้นะครับ ก็ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ไฟเบรกสภาพสวย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ Skyactiv G นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะประหยัดน้ำมัน แล้วก็ พละกำลังเหลือล้นเลยนะ เหมาะกับตัว sizing รถประมาณนี้เลยนะฮะนี่ครับไฟเบรกสภาพสวย โลโก้ทุกตัวอักษรมาครบ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังแบบนี้แต่งมาให้หล่อๆแล้วจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูนะครับ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้พอสมควรนะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆสองใบก็เก็บได้สบายๆเลยนะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านในครับนี่ครับ รอยอาร์คเดิมๆโรงงานนี่คือครับไม่เคยทำสีนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ที่เก็บยางอะไหล่อ่าขอครับ เดี๋ยวนี้ตัว Mazda สองนะเขาจะให้เป็นตัวชุดป่ายางฉุกเฉินนะครับนะฮะก็มีอุปกรณ์ครบนะครับ ก็เป็นตัวปั๊มลมนะครับ แล้วก็เป็นตัวป่ายาง เดี๋ยวนี้ยางอะไหล่เขาจะไม่ได้มีให้แล้วเขาจะให้เป็นชุดป่ายางแบบนี้ไปนะฮะ นะครับไม่มีรอยสนงสนิมหรือว่าการทำสีใดๆมานะครับ นะครับรอยอาร์คเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยอยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายนะฮะเดี๋ยวเช็คดูกันหน่อยนะว่าฝาท้ายเคยแกะมาหรือเปล่านะครับผม ฝาท้ายเดิมนะฮะไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับผมคันนี้เดิมแน่นอนนะนี่ นะสวยๆแบบนี้อขออนุญาตโอเคนะครับฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับผมรับประกันคุณภาพโดยเพชรยนต์นะครับผมซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่าไปชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะ ยินดีรับซื้อคืนนะเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับผมสำหรับรถทุกคันเราคัดสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้คมสวยชัดเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มหรือว่าไม่มีสีซีดจางนะครับ แผงประตูนะฮะสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะครับผมประตูเดิมนะครับปั๊มเดิมนะรอยอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้อยู่ครบนะฮะแล้วก็ซอกประตูนะน็อตไม่มีแกะอันนี้คือเดิมเลยนะครับ ไม่ได้แกะซ่อมนะฮะสังเกตนะฮะตัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะแห้งๆไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีนะประตูเดี๋ยวเช็คแล้วนะครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าแกะซ่อมใดๆนะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของแผงประตูด้านหน้าฝั่งนี้นะนี่สภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับก็ใช้งานน้อยนะครับก็ไม่ได้ช้ำด้วยนะครับแผงประตูตรงนี้ก็สภาพยังสวยอยู่นะฮะรอยอาร์คตรงประตูเนี่ยไม่หายเลยนะครับผมประตูไม่เคยแกะซ่อมนะครับประตูเดิมๆนะไม่เคยแกะซ่อม แล้วก็ซอกประตูเช่นเดียวกันนะครับสังเกตหัวน็อต ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับ นะครับอันนี้คือเดิมเลยหรือว่าไม่มีการเยิ้มจากการทำทรงทำสีใดๆมานะครับผมตามจุดซอกน็อตต่างๆนะคือเดิมๆเลยนะครับพวกปั๊ม เนี่ยคือปั๊มเลขตัวเลขต่างๆเนี่ยคือปั๊มเดิมจากโรงงานเนี่ย ยังอยู่คมชัดแบบนี้เลยนะไม่มีรอยโป๊ะหรือว่ารอยทำสีมานะครับผมนะ คันนี้เช็คให้แล้วนะครับสวยน่าใช้นะครับประหยัดน้ำมันนะฮะใช้งานในเมืองคล่องตัวเดินทางไกลได้นะครับผม มาเดี๋ยวถัดมาเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัว Mazda สองนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติก็ทำงานลื่นไหลนะครับช่วยให้การขับขี่ง่ายนะทั้งในเมืองหรือว่าเดินทางไกลได้นะครับผม นะครับดูสภาพห้องเครื่องภายในนะสวยๆแล้วก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับผมตามประเก็นยางต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะฮะห้องเครื่องสวยมากนะครับผม ส่วนเรื่องของเหลวแล้วก็แบตเตอรี่นะเดี๋ยวเราตรวจสอบตรวจเช็คให้ก่อนปล่อยทีนึงนะฮะเบ้าโช้คเดิมนะครับผมเม็ดอาร์ตอยู่ครบน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ ซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตยังคมยังสวย เดี๋ยวฝากระโปรงไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีใดๆนะครับผม เนี่ยคือพวกรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ตามปั๊มต่างๆนะฮะของเดิมโรงงานเนี่ยสังเกตนะมันยังอยู่ครบๆแล้วก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับผม เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงาม เบ้าโช้คนะครับ mark สีตรงจุดหัวน็อตยังอยู่นะนี่ไม่เคยขัดไม่เคยแกะซ่อม คือรถเดิมเลยนะครับพวกนี้ก็ไม่ได้มีการเอาไปโหลดเตี้ยใดๆมานะครับผมนะใครอยากได้รถเดิมเน้นใช้งานเนี่ยมาจบที่คันนี้ได้เลยนะ สำหรับตัว Mazda สองคันนี้เนี่ยคือเดิมหมดเลยนะครับ คานด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะฮะก็ยังตรงยังสวย ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าการคดงอใดๆนะครับผม สปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะฮะ ไม่มีรอยเยิ้มจากการทำส่งทำสีใดๆมานะครับผมนะตรวจเช็คให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับเรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใครนะสำหรับคันนี้ก็ได้ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับแล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผม ดี เอส ซี นะครับมีให้ครบเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ คันนี้ครับกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather Sedan ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ก็สภาพดีทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับผมแถมขี่ก็สนุกนะครับแบบนี้ก็น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ ราคาคันนี้ก็คุ้มมากครับเพียง สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า จะแวะมาชมรถนะครับที่โชว์รูมเพชรยนต์ของเรานะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะ add ไลน์ขอ location ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปให้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถมือสองดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ